อ่าเรามาเรียนกันต่อ everybody นะคะ อ่า เงียบก่อนแล้ว เราเรียนอะไรไปแล้วบ้างนะ รังไข่ ท่อน้ำไข่ มดลูก เฮ้ย จะจบแล้วอะ รก รกก็อยู่ รกก็คือเกิดจากการที่มีการปฏิสนธิและมีการพัฒนาเติบโตของตัวอ่อน แล้วก็มีการสร้างรกเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มันก็จะต่อในส่วนของตรงตัวมดลูกนะคะ หรือปีกมดลูกก็แล้วแต่ แล้วแต่สัตว์นะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนในส่วนของ cervix นะคะ cervix ก็คืออาจจะเรียกภาษาไทยว่า คอมดลูกก็ได้ หรือว่าปีกมดลูกก็ได้นะคะ ภาษาอังกฤษมีชื่อเดียวคือ cervix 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 นะคะ มันจะเป็นท่อนะคะที่อยู่ระหว่างตัวมดลูก จำตัวมดลูกได้ไหมที่เรียนไปเมื่อกี้ กับช่องคลอดวาจิน่านะคะ ภายในส่วนตรงเนี้ย ในส่วนคอมดลูกหรือปากมดลูกเนี่ย มันจะมีส่วนของเนื้อเยื่อที่เป็นหลืบๆนะคะ เป็นหลืบไหมคะ หลืบนะคะ หลืบ <laughs> มันมีความสำคัญยังไง อืม อันนี้คือผ่าเข้าไปข้าง เอ้ย อันนี้คือ อันนี้คือส่องเข้าไปข้างในนะคะ มันก็จะมี อ่า ตรงนี้นะคะ ก็เรียกว่าปากมดลูกเนาะ ใช่ไหมคะ เป็นตำแหน่งที่ว่า ที่ อ่า สมมติผสมเทียมเข้าไปเราก็ต้องเข้าไปฟิกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงในส่วนของ ของ อ่า cervix นะคะ ถ้าดูรูปนี้นะคะ แล้วถ้าผ่าออกมานี่คือของอะไรลองทาย วัวใช่ มันก็จะเป็นหลืบๆอย่างเงี้ยนะคะ หลืบๆนะคะ ใครเคย ใครเคยแบบ ใครเคยล้วงวัวบ้าง ใครเคยล้วงวัวบ้าง เคยใช่ไหม นี่อยู่สัตว์ปีกไม่ใช่ แต่เคยล้วงวัวด้วยเหรอ ตอนแรกถามว่า อ๋อ เคยล้วงวัว แล้วล้วงทำไม ล้วงตรงไหนคะ ล้วงตรงตูด ทำไมถึงล้วงตรงตูด ฮะ อ๋อ ก็ล้วงล้วงเข้าไปมันจะขนานกับเอ่อพอล้วงเข้าไปปุ๊บมันลำไส้ตรงนั้นอ่ะมันก็มันเป็นแนวขนานกับเอ่อในส่วนของอวัยวะสืบพันธุ์แต่ตำแหน่งที่เราล้วงไปแล้วเราจะจับเจออะเราจะจับเจออะไรก่อนคะ cervix เออใช่เข้าไปเจอขี้แต่ว่าหมายความว่า <laughs> หมายความว่าเข้าไปแล้วอ่ะแล้วเราจะจับข้างล่างอ่ะเราจะเจออะไรคะ cervix รู้ได้ไงว่าตรงนั้นคือ cervix คะมันจะแข็งใช่ตรงนั้นมันจะแข็งกว่าที่อื่นเพราะว่ามันมีอะไรหลืบๆอยู่ตรงนั้นนะคะยิ่งยิ่งถ้าเป็นสัดมันจะยิ่งแข็งไหมแข็งอ่าตรงนั้นก็คือเข้าไปก่อนแล้วก็ต้องจับตรงนั้นให้เจอแล้วค่อยๆไล่ไปว่าเราจะไปปีกมดลูกข้างไหนรังไข่ข้างไหนถูกไหมคะถูกไหมอ่าหน้าที่นะคะก็นะเขามีหน้าที่อยู่นะนะคะก็จะเป็นสำคัญก็คือป้องกันสิ่งแปลกปลอมนะคะโดยเฉพาะพวกจุลินทรีย์ไรเชื้อโรคไม่ให้เข้าไปในคอมดลูกตัวมดลูกนะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับการส่งผ่านอสุจิไปยังมดลูกเป็นที่เก็บสะสมได้นะคะของเซลล์อสุจิตรงคอมันนะนะคะไม่มีเหรอคะ
มันไม่ชัดค่ะ แล้วมัน
ไม่ชัดเหรอ
มันเป็นสีขาว
อ๋อโอเคแล้วก็สามารถคัดเลือกอสุจิที่มันมีชีวิตนะคะป้องกันไม่ให้อสุจิตายเข้าไปในมดลูกมันก็จะมีตัวป้องกันสาระน่ารู้ก็คือในช่วงที่ปกติแล้วเนี่ยถ้ามันไม่เป็นสัดอะไอคอมดลูกมันจะปิดอยู่ตลอดเวลาถูกไหมใช่ไหมดูรูปอะไรกันอยากดูด้วยนะคะนะ <laughs> โอเคนะคะก็มันจะปิดอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะแต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นสัดปุ๊บมันจะเริ่มคลายนะคะคลายออกนะคะแล้วเวลาเป็นสัดมันก็จะมีสังเกตดูเราจะเห็นว่ามันจะมีน้ำเมือกใสๆไหลออกมาจากปากปากช่องคลอดนะคะเพราะบริเวณแถวๆตรงนั้นน่ะบริเวณบริเวณเอ่อตรงคอมดลูกมันจะมีที่เรียกว่า goblet cell อะค่ะ goblet cell ก็คือผลิตน้ำเมือกอะค่ะเนาะบริเวณนั้นนะคะทำให้เวลาเป็นสัดเราอาจจะเห็นว่ามีน้ำใสออกมานะคะแต่ถ้าเมื่อใดที่ตั้งท้องปุ๊บนะคะน้ำเมือกนั้นจะกลายจากใสจะเป็นสีขุ่นแล้วก็ไอ cervix มันจะปิดเลยเพื่อป้องกันไม่ให้แบบการติดเชื้อเข้าสู่ช่องคลอดนะคะเนาะแต่ถ้าคลอดเมื่อไหร่ปุ๊บนะคะปากมดลูกมันก็จะเปิดใช่ไหมคะคอมดลูกอ่ะหรือปากมดลูกก็จะเปิดแล้วก็อ่อนขยายตัวมากขึ้นทำให้สามารถให้ตัวอ่อนสามารถเคลื่อนตัวออกมาได้นะคะขึ้นจากฮอร์โมนรีแลคซินนะคะ อ่านี้จบแล้วนะคะ ในส่วนของ ของอะไรนะ ปากมดลูก ต่อไปเราพูดถึงช่องคลอดบ้าง วาจีน่านะคะ วาจีน่า วาจีน่าเนี่ยก็จะเป็นเป็นช่องที่เชื่อมกับช่องคลอด วาวารู้จักวาวาไหม เห็นของหมูไหมของวัวเห็นข้างนอกเนาะเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ที่เห็นจากภายนอกเลยวาวานะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ติดกับคอมดลูกนะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่ยืดยืดตัวได้ มันสามารถแบ่งออกเป็นสองส่วนย่อยๆนะคะ ก็คือส่วนช่องคลอดตอนลึกนะคะ เขาจะเรียกว่าวาจิน่า แล้วก็ส่วนช่องคลอดตอนตื้นเขาจะเรียกว่า vestibule vagina หรือ vestibule ซึ่งเราจะแบ่งสองส่วนนี้ได้ยังไง คือมันจะมีท่อปัสสาวะมาเปิดอยู่อะค่ะ สังเกตเวลาสัตว์ปัสสาวะค่ะ มันออกรูเดียวไหมคะ ออกตรง มันออกมาพร้อมกับนั้นเลยใช่ไหม อวัยวะอวัยวะของของหมูอะไอของของวัว เวลามันฉี่มันออกมาทางไหนคะ อาจิมใช่ไหมคะ จิมิ จิมิ ใช่ไหมคะ ออกมาทางเดียวใช่ไหมคะ ออกมาตรงนั้นแหละนะคะ เพราะว่ามันจะมีบริเวณที่เปิดของท่อปัสสาวะอยู่ข้างในมันอีกทีเดี๋ยวดูในรูปแล้วกัน สมมติว่านี่อ่ะอ่ะไม่ใช่สมมติ อันนี้คือช่องคลอดตอนลึกเราพูดถึงเนาะ อันนี้ก็คือท่อเปิด ท่อเปิดปัสสาวะ นี่นะคะ อันนี้มองไม่เห็น อันนี้มั้ง ท่ออะค่ะ ท่อเปิดปัสสาวะนะคะ จะมาเปิดตรงนี้ แล้วก็เวลาฉี่ก็ฉี่ออกมาพร้อมกันนะคะ อันนี้คือเป็นตัวแบ่งระหว่าง ตรงนี้มันก็จะเป็นตัวแบ่งระหว่างช่องคลอดตอนตอนลึกกับตอนตื้นนะคะ ตรงนี้ก็จะคือวาจิน่านะคะ มีสอมมีต่อมสร้างเมือกเป็นจำนวนมากนะคะ ถ้าเป็นสัตว์มันก็จะมีเมือกเยอะใช่ไหม อันนี้ก็คือวาจิน่า แล้วก็มี urethra opening urethra แปลว่าอะไร ท่อปัสสาวะมาเปิดตรงนี้ และนี้เรียกว่า vestibule แล้วก็อันนี้คือข้างนอกนะคะ เมื่อกี้พูดถึง ต่อไปพูดถึง vestibule บ้าง vestibule ก็คือช่องคลอดส่วนส่วนส่วนที่ถัดมาจาก ส่วนนอกสุดนะคะ ก็จะเป็น ต่อมาจาก urethra ใช่ไหม ก็จะมีต่อมสร้างเมือกนะคะ แล้วจะมี เวลาเป็นสัตว์ก็จะมีน้ำน้ำเมือกไหลออกมา แล้วจะตรงตรงมุมล่างสุดจะมีกระพุ้งช่องคลอด และจะมีปุ่มเรียกว่า clitoris อยู่ เห็นไม่ชัด clitoris clitoris นะคะ นี่คือ clitoris ถ้าดูในรูปนี้เดี๋ยวนะ ใน clitoris นะคะ อ่า อันนี้ก็คือ cervix ที่เราเรียนไปเมื่อกี้ใช่ไหม cervix เสร็จ ทั้งหมดนี้ก็คืออะไรคะ ในส่วนของ ปาก เอ้ย ในส่วนของช่องคลอด ซึ่งแบ่งออกเป็นสองส่วนคือช่องคลอดตอนลึกเรียกว่าวาจิน่า แล้วก็ช่องคลอดตรงตอนตื้นเรียกว่า vestibule ใช่ไหมคะ โดยมีอะไรมาแบ่งครึ่งนะคะ ท่อเปิดปัสสาวะ urethra นะคะ ตรงนี้ก็คือ clitoris นะคะ clitoris fossa และคือข้างนอก อันนี้ของหมา หน้าที่ของช่องคลอดก็คือทำหน้าที่รองรับอวัยวะ สืบพันธุ์เพศผู้นะคะ เพราะว่ามันจะต้องมีการสอดใส่เข้าไปใช่ไหมคะ รองรับน้ำเชื้อนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งเก็บสะสมของอสุจิในสัตว์บางชนิด เช่นโคแกะนะคะ แล้วก็เป็นทางผ่านของอสุจิเพื่อจะที่จะส่งพวกอสุจิไปยังมดลูก แล้วก็ท่อน้ำไข่แล้วเกิดการปฏิสนธิต่อไปนะคะ แล้วก็เป็นทางผ่านที่เป็นลูกสัตว์รกเวลาที่คลอด ส่วนใหญ่จะเป็นทางผ่านนะคะ โปะ โอเค ตอนนี้จบละ ช่องคลอด รังไข่ ท่อน้ำไข่ มดลูก ปากมดลูก ช่องคลอด วาจิน่า ต่อไป วาว่าบ้าง วาว่าเนี่ยก็คือ ปากช่องคลอด คือเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ที่เราสามารถเห็นจากภายนอกนะคะ ซึ่งประกอบด้วยแคมแล้วก็เป็นกีบๆประกบกัน นะคะ ก็จะเห็นเลย บริเวณที่ปากช่องคลอดก็จะเวลามันเป็นสัตว์มันก็จะมีการบวมแดง อาจจะสีแดงและเลือดนิดนึงนะคะ ก็จะทำโดยเฉพาะในสุกรเราจะเห็นได้ชัดว่าเออเป็นสัตว์นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ หน้าที่ของปากช่องคลอดก็เป็นทางผ่านของอวัยวะสืบพันธุ์เวลาผสม แล้วก็เป็นทางผ่านของน้ำปัสสาวะใช่ไหมคะเนาะ อันนี้อย่างที่อาจารย์ว่าคือเวลาเราเราล้วงเราก็จะเอามือสอดเข้าในส่วนอะไรคะ ส่วนไหนคะ บนหรือล่าง rectum หรือว่าว่า rectum เข้าไปมันขนานกับอะไรคะ อ่า เข้าไปแล้วก็จับตรงนี้คือ จับให้เจอ cervix ขอโทษตรงนี้ ใช่ป่ะ แล้วก็เอามือโค้ง มันไม่ใช่เป็นแนวแบนๆอย่างที่เราเห็น มันต้องเอามือโค้งเข้าไป ใช่ไหม กวักเข้าไปใช่ไหม เอามือกวักเข้าไป นะคะ เนาะ ทำไมเราต้องมีการ อ่ะ ประยุกต์ อ่ะ ที่เราที่อาจารย์ถามครั้งแรกเลยจำได้ไหม จำได้ไหม อ่า ว่าทำไมถึงจะต้องมีการใช้ต้องเรียนด้วย ทำไมต้องรู้ว่าอะไรอยู่ที่ไหนอ่ะ ใช่ไหมคะ เพราะอะไรคะ เพื่อเราไปใช้ อ่า เราจะต้องรู้ว่าอะไรอยู่ที่ไหน ทำงานยังไง ใช่ไหมคะ ซึ่งมันมีเป็นพื้นฐานสำหรับที่จะต้องผสมเทียม ซึ่งการผสมเทียมก็เป็นเทคโนโลยีที่ใช้กันแพร่หลาย แล้วก็เกี่ยวข้องกับ เราโดยตรงที่เราต้องเรียนเพื่อจะต้องรู้ว่าจะต้องทำยังไง ถูกไหมคะ เราต้องรู้เบสิกก่อน ไม่งั้นเราก็จะ ไม่งั้นเราก็จะกลายเป็นคนที่ทำตามคำสั่ง เขาให้ทำแบบนี้อย่างเงี้ย แต่เวลาเราทำอะไรเราก็ต้องรู้นึกละ อ้อ มันเป็นอย่างนี้ อย่างนี้อยู่ตรงไหน ทำงานยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเข้าใจแล้วก็สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะ แต่ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยแล้วเราทำตามคำสั่งไป เราก็ทำตามเป็นงานประจำไป ทำให้มันเสร็จ แต่เราก็อาจจะได้ผลผลิตที่ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ อาจจะเกิดจากประสบการณ์แหละ แต่ แต่พื้นฐานเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องรู้ไว้นะ เพื่อจะทำให้งาน เอ่อ ทำ ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ นอกจากนี้ก็เกี่ยวข้องกับ ต้องฝึกการจับสัตว์นะ อะไรอะ การตั้งท้องการคลอด ปัญหาต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ต้องเข้าใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนต่อว่าสรีระมันทำงานยังไง นะคะ